อมาละหน้าขาวมาเชียว เออ สวยขายเสื้อได้กี่พันตัวแล้วคะ
ใน30 กว่าตัวละ
อะ
30 กว่าตัว
มีคนซื้อเหรอ
จะกล้าเมาเนาะ
เขาซื้อไปทำอะไรอ่ะเขาไปแจกทหารที่ชายแดนเหรอคะ
ซื้อไปทำมากี่ริ้ว
เขาจะซื้อไปทำไมอ่ะเสื้อแบบนั้นนะซื้อทุกคนเขาซื้อเสื้อแม่จ้อไปทำอะไรไปแจกทหารที่ชายแดนเหรอเอาไปไล่เขมรเงี้ยเหรอ
มาพีเคกันแล้วอยู่ว่างๆหาเงินก่อน
ว่างใครว่างคะไม่ได้ว่างนะคะ ใครว่างคะ ใครอยู่ว่างใครว่างคะหมดไปเท่าไหร่แล้วคะวันนี้
หมดไป1,300
เออ
ไปยืมเข้ามา500เงินก็ไม่พอ
<laughs> ฉันรู้แล้วว่าทำไมเจ๊จ้อแกไม่ค่อยอยากอยู่บ้านแกโดนผู้ชายกวนทุกคนเด็กกวนแก เด็กกวนเหรอคะคุณแม่หรือว่ายังไง
มันมาไม่ให้มันก็ไม่ได้อ่ะ
ไล่กลับไงเหมือนไอ้คนนั้นนะที่ฝนตกอ่ะ
ไอ้คนนี้กลับไม่ได้มันใหญ่มาก
<laughs> ช่องกูจะอยู่ไหมเนี่ยทุกคนดิฉันกลัวมากเลยอย่าให้ช่องหนูหายนะที่ช่องสุดท้ายแล้วนะทำมาหากินแล้วนะ
เอาตรง
เออ
ไหนลูกสาวตรงไหนตรงไหนตรงไหนพอดี FC เขาถามเขาบอกว่าอยากให้แม่ขึ้น PK กับแพรรี่ เขาบอกมี
อ่ะให้มันส่งของขวัญสิ
ไปส่งของขวัญให้นางหน่อย
ทุกคนส่งของขวัญมาไป ปราบแกหน่อย
แม่พ่อขอบคุณค่ะ
ดูสู้ผอมลงไปหรือเปล่าคะช่วงนี้
สู้ผอมมาสิ
หนูถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้ทุกเรื่อง
แม่จะโกรธไหม
เฉพาะแพร
แม่จะโกรธไหม
จะตอบ ฮะ
แม่จะโกรธไหม
ไม่โกรธสำหรับแพรรี่ไม่โกรธอยู่แล้วเรื่องจริงคุยกันจะโกรธทำไมอ่ะ
ตั้งแต่วัดพระบาทน้ำพุปิดแม่ใช้ชีวิตยากขึ้นไหม
เพราะไม่เคยไปนี่ เพราะไม่เคยไป จะใช้ชีวิตยากทำไมอ่ะเพราะเราไม่เคยไปเนาะ ถึงกล้าเมาเนาะ เอาตีดอกลูกสาวตีดอก
แม่อยู่ยังไงแม่ทานยายังไงตอนนี้
โอ้ยสงสัยจะเป็นเนี่ยแต่ไม่เคยไปหาหมอแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะมีคนส่งพัสดุ นี่มีเขาพัสดุมาส่ง
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เข้าหน้าจอคุณแม่หน่อยนะคะขอบคุณสวัสดีจ้าลูกสาวสวัสดีค่ะ
แป๊บนึงจ้าแป๊บนึง
คนรู้จัก ฝากกดไลค์กดแชร์คุณแม่หน่อยลูกสาวไหม
แม่สั่งอะไรไม่รู้ ทุกคนส่งของขวัญหน่อย แม่ดู สู้ๆไปนะหนูว่า
หอม
ใช่แม่ต้องตรวจบ้างอะไรบ้าง
ไม่ใช่พักผ่อนน้อย
อ๋อ
ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเลยอะไม่ไลฟ์ก็ไม่ได้ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนแดก
ทุกคนครับ ของขวัญคูณสอง
เมื่อกี้ก็ถามยืมน้องฟาง500ไม่มีเงินจ่ายผู้ชาย
แล้วส้มโอ แล้วส้มองส้มโอข้างบ้านล่ะคะ
แล้วต้มโบก็ลอกแดกหมด
ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอทั้งวันทั้งคืนทุกคนส่งของขวัญให้นางหน่อย
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะคุณตูนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แป้งค่ะพี่แป้งที่ชอบกินไอติมกะทิขอบคุณค่ะทุกคนคะแนนคูณสองนะคะขอของขวัญหน่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะส่งเลยลูกสาวส่งอีกส่งอีกส่งเลยส่งเลยฝากไว้ใจช่องคุณแม่หน่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คูณสองค่ะขอบคุณแม่แดงค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอส่ง
ช่องนู้น FC เขาหนาแน่นจริงๆยอมเขานะช่องนู้นนะจริงๆ FC เขาแบบขอบคุณนะคะพี่อะไรขอบคุณค่ะเนี่ยไม่ได้บอกตรงนะไม่ได้เข้าสู่วงการ PK นานมากอันนี้ครั้งแรกเลยนะกับแม่จ้อเนี่ย เพราะว่าเคยพูดไว้ว่าจะไม่ขึ้น PK กับผู้ชายแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ายอมตบัดสัตว์
ไม่ใช่กล้าเมา เก่งนะ แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณ
ยอมเสียสัตว์ ยอมเสียสัตว์เพื่อชาติค่ะทุกคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ FC ก็ถามตลอดเลยรู้จักแพรรี่รู้จักแม่จ้อกับพ่อแพรรี่เขาบอก
ก็บอกสิแพรรี่ลูกสาวฉันก็บอกเขาไป
นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เออ มีคนบอกว่าทำไมผู้ชายไว้ผมยาว
เหมือนพ่อมึงนั่นแหละไปผมยาว
<laughs> นี่คนนี้น้องอยู่นานเนี่ยทุกคนอ่านคอมเมนต์นะเดี๋ยวหาว่าฉันอ่านคอมเมนต์ทิปอีกนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสองขวัญเลยลูกสาวแม่
เอ้าเสื้อก็30ตัวก็รวยแล้วนะ30ตัวตัวเท่าไหร่
ยำไรตัว150
150 30ตัวกูก็เป็นพันแล้วนะต้นทุนเท่าไหร่เนี่ย
ตัวทุน150แต่กำไร150
ตอนหนึ่งตัว
ไม่
แล้วเขาให้แม่หมดไหมอ่ะ
เอาให้คนอื่นหมดไม่เอาหรอก
เอ้า แล้วทำเพื่อ
ทำไมอ่ะเรา ทำไปงั้นแหละ
เออ
กูจะไปเอาอะไรมากมายแล้วเมื่อวานไม่อยากจะเมา
ทำเพื่อ
แค่ต้มมาม่า
เมามาค่ะเมามาเถอะเมาเมามาเถอะ เมามาเถอะ
ขอบคุณ
ทำไมคะ
ขอบโอ้ยเนี่ยเทพมาแล้วนะเทพมาแล้วนะ
อาเทพไปแล้วเหรออ่ะโอเค
คนดูเป็นพันยังแพ้คนดู200
อ่ะ ทุกคน ทุกคนอย่าปล่อยให้นางขิงดิฉันได้เอาใหม่เอาใหม่ เออไป
เอาใหม่เอาใหม่
อะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่หน่อยลูกนะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณคุณ กดติดตามนางก่อนบุตุนก่อนนี่ต้องติดตามคนรวยก่อน ขอบคุณทุกคน
ใครอะหมูตุ๋นเหรอเทพอะช่องนั้นน่ะ
เทพมีเยอะเอาคุณภาพแม้ปริมาณค่ะ
จริงจริง FC เขา
ขอบคุณน้องทีขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะน้องที
โอ้โหมีคนบอกโอ้โห FC ลุงจ้อเปหนักจังเลย
ขอบคุณค่ะทำไมอ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไม่มีใครกล้าทำไมกับแม่หรอกแล้วตอนคนแม่ไปเยี่ยมลุงคนนั้นบ้างไหมที่แม่ไปตีเขาอะ
โอ้เขาดีขึ้นแล้ว เขาไม่เป็นอะไรเขาไม่ได้เป็นอะไร
อ๋อเขาดีแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เรามันจะเตะเราซื้อข้าวมันแดกมันจะเตะปากเราไม่ใช่ไหมแพรรี่
ทุกคนคลิปในตำนานนะทุกคนต้องไปดูโหดมาก
มันไม่ได้โหดหรอกถ้ามันถือมีดมัน
โหด
จ้องจะทับนั่นคนอื่นเขางานขี่จักรยานเขาก็กลัวไง
อืม ชนะโหนสลิง อะไรอยู่ข้างหลังโลงศพค่ะ โลงศพ
ทุกคนนะคะขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคน
แต่แกดี แม่จ้อแกเป็นคนใช้ชีวิตแบบไม่เดือดร้อนใครอ่ะคือตายปุ๊บแกก็มีโลงเลยเข้าโลงได้เลย
ใช้ชีวิตไว้วันๆให้มีความสุขพอ
ไม่เดือดร้อนใครเตรียมโลงไว้แล้ว เตรียมโลงไว้ข้างหลังแล้วค่ะ นะคะ ไม่เดือดร้อนใคร พร้อมนอน
เรื่องเด็กก็เรียบร้อยแพรรี่เรื่องเด็กเนี่ยแต่นี่ก็มีเรื่องเด็กอีก
มีคนบอก เอาก็เห็นมีคนลงไปแล้วนี่ไม่ใช่เหรอเห็นหน่วยงานลงไปแล้วนี่
ใช่ ไม่ใช่เรียบร้อยแล้ว
แล้วมันไปไหนแล้วล่ะมันไม่ได้อยู่กับแม่แล้วเหรอ
มันไม่อยู่ไม่ได้แล้วมันไม่ลูกเต้าเราไงเพียงแต่เราไม่อยากให้โดนทำลายแค่นั้นแหละเราก็เอาแค่นี้แหละ แต่ถ้ารู้ว่าทำลายอีกเราก็จัดการขั้นเด็ดขาดเลย
แล้วเขาไม่ปล่อยให้มาเล่นกับแม่แล้วเหรอ
โอ้ยมันด่าเรายิ่งกว่าอะไรอีก
แปลกเนาะ เป็นเราเราจะดีใจนะลูกเรามาอยู่มีขนมมีอะไรกินมีอะไรอิ่มท้องอิ่มไส้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยส่งให้แพรรี่หน่อยจะสงสารนางเนี่ยนางหน้าเสียแล้วน่ะ
โอ้ ทุกคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคน ดิฉันต้องหาดิฉันกลายเป็นคนต้องมาหากินกับของขวัญละอ่ะไปอ่ะส่งอ่ะส่งมาทุกคนส่งมา
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ส่งมาทุกคนส่งมา ส่งมาค่ะ
ไม่อยาก PK ให้
นะซื้อคอลลาเจนเมื่อกี้หมดไป 8,000 กว่าบาทก็คงจะต้องมาแบบเดือดร้อนกับของขวัญอยู่เนาะ
ไม่อยาก PK แพรรี่นะ นะ คืออยาก PK กับพี่คนเดียวคนอื่นมันถามเยอะ
ซื้อคอลลาเจนเมื่อกี้ไป 8,000 กว่าบาทเลย ฮะ
คนอื่นมันถามมาก
ถามอะไรคะ
กินข้าวยังอาบน้ำยังแปรงฟันนี่ยังจะไปไหนน่ารำคาญไง
เอาเขาเป็น FC ไงเขาติดตามไง
ไม่ใช่หรอก
อ้าว
นะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
แม่จ้อมาแล้วใช่ค่ะชื่อนี้แม่จ้อมาแล้ว เจจ้อมาแล้ว
ถามเก่งเมื่อกี้เรา
เอาไปที่เหลือมัน
แล้วแฟนไปไหนอ่ะ
น้องฟอร์ดเหรอคะ
ใช่
อยู่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะเจอกันวันที่9เนี่ยนางจะขึ้นมา
เนี่ยแพรรี่ขออะไรอย่างได้ไหม
อะไรคะ
อยากได้บนทิ้งอ่ะ
ไอ้ต้าเหรอ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวแม่จอดจุกนะ
โอ้ยวันนี้ก็ยังจุก วันนี้ยังไม่เจ็บเลยน้ำสายตาจุกเลย
<laughs> โอ้ให้มันมีอนาคตเถอะเผื่อหนูเพิ่งเอามันมาอยู่ด้วยมันเป็นผู้เป็นคนเนี่ย โอ้
ขอบคุณปัญญานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ต้องไปทำงานทำการไอ้ตาบอกกลัวเลยเจ๊จ้อส่งข้อความหา
ขอบคุณค่ะ เพจมาแล้วนะแพรรี่แพรรี่คนดูเท่าไหร่แล้วคนดูเท่าไหร่แล้ว
ไอ้ตา ฮะ คนดู1,300
คนดู400
ไม่เคย PK นานมากแล้วไม่เคยแบบมี PK เลยเนี่ยในครั้งแรกเลยในรอบปีหนึ่งได้มั้งเนี่ย เหมือนของ
ถึงไงก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
ปกติมีคนถามว่าปกติแม่ชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ
กินกล้วยเหมือนพ่อมึงนั่นแหละ
เขาก็ถามดีๆเขาถามดๆว่าเรากินอะไรก็ตอบเขาไปหน่อย
พ่อี เปล่า
ทุกคนใครเมนช่องนู้นไม่ได้มาช่องนี้ได้นะคะมาคอมเมนต์ที่ช่องนี้ได้นะคะ
สวัสดีครับแอน แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อุ้ยอะไรวินสี่แล้วเนี่ยเบื่อจังเลย
อ่ะไปช่วยหาตังค์อ่ะกดอีก <laughs> อ่ะกด วินสี่วินสี่ขิงใหญ่เลยนะคะวินสี่วินสี่แหละวินสี่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ใช้แป้งอะไรคะ โกกิหรือเปล่าทำไมดูมันดูแบบขาวๆแปลกๆอ๋อ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ไม่ใช่แป้งโกกินะคะ
แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ support คุณแม่นะคะ
support คุณแม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใครจะ support คุณแม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ลูกสาวแม่ใคร support เอาแล้วเมื่อกี้ใครบอกว่าเมื่อกี้เต้าทูบอกว่าแม่จ้ออยู่กรุงเทพ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะส่งได้ชิ้นเดียวนะลูกสาว
หน้าไม่สไปแล้วพี่เจ๊ฝอยหน้าโคกเลยวันนี้ไม่น่าสไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ
เขา มีแต่หน้าสไปคอโคกแต่แม่จ้อวันนี้รู้สึกเหมือนจะหน้าโคกคอสไปนะครับ
นะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ไม่
ขอบคุณทุกคน
เทรนแต่งหน้าเทรนใหม่นะหน้าโค้กคอสไป
เปล่ายังไม่ได้อาบน้ำเลยปกติสวยถ้าแต่งนะ
นั่งย้อนแสงหรือเปล่ามันมืดมันย้อนแสง แม่ฟอร์ดรออยู่PK 3คนได้เหรอมันไม่ได้นะ โค้กหรือโอทู
โอเค
แม่จะ
เปล่า
ตรงนี้แหมมัน
เปล่าก็อย่างนี้ก็ไม่หัวเขาไม่เห็นแอร์ไงเดี๋ยวหาว่าไม่บานไม่ติดแอร์อีก
แอร์ผ่อนหมดหรือยังคะ
โอ้ยซื้อเงินสดค่ะ เดี๋ยวจะเมา
PK 3คนได้แปรงแต่งหน้าหรือฝอยขัดหม้อเอ้ยแปรงอันนี้เขาแปรง
อุ้มใจ ลูกสาวอุ้มใจอุ้มใจอุ้มใจอันหนึ่งลูกสาวอุ้มใจอันเดียวอัน หรือหมวกอันเดียวก็ได้ลูกสาวแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะคุณลูกตุ้ม อ่ะทุกคนตานี้ขอของขวัญหน่อยปะ
รู้แล้วว่าขอบคุณค่ะขอบคุณโมตุนนะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ช่วยดิฉันปราบซุนหงอคงด้วยค่ะ
เอาเลยค่ะลูกสาวขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ support คุณแม่นะ
ทุกคน ช่วยดิฉันปราบซุนหงอคงหน่อยขอของขวัญหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ของขวัญ
เทพมาแล้วนะเทพมาแล้วนะอุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่นภาพรขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ย
เขามีเสื้อประจำอุ้ยทุกคนเขาสู้อ่ะขอของขวัญหน่อยสิ
ขอบคุณค่ะส่งเลยลูกสาวแม่ขอบคุณค่ะ
ทุกคนสู้อ่ะขอของขวัญหน่อยคูณ2อุ้ยทุกคนเขาส่งปลาวานน่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนแพ้แล้วเขามีปลาวานน่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่นภาพร
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอปลาวานสักอันนึง
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะก็9 วันแล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใจ 9 วิเลย
ขอบคุณค่ะอีกนิดนึงอีก6
7 วิ 7วิ
อีก6วิอีก6 วิอีก6 วิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ 7 วิขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
อีก 6วิค่ะอีก6วิอุ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดือนสามแล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะ ทุกคน เดี๋ยวดิฉันจะเอาซุนหงอกอ้าวลง ไปไหนคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อ เมื่อวานทำไมไม่มา เมื่อวานเขาเลี้ยงวันเกิดกันนะ
ใครมีรวมดอกให้คุณแม่หน่อยนะคะลูกสาวแม่
ฮะ ไม่เมื่อวานไม่ยอมพาลุงมา ไม่ใช่วันเกิดพ่อค่ะเมื่อวาน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวแม่ตื่นย่างจะจับลงนรกเลยนะมึง
พี่นภาพรฟังมากขอบคุณพี่นภาพรนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะ
ดีใจเห็นแม่ ดีเออขอบคุณค่ะ
ไปเราจะปราบนางให้นางได้ไปอัญเชิญพระไตรปิฎก <laughs> ดิฉันจะให้นางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกับพระตาจันจังค่ะแล้วต้องปราบพยศก่อนแต่ก่อนจะไปอัญเชิญได้ต้องปราบก่อน
ไม่ยอม ไว้ตาหน้าไว้ตาหน้าไม่จะไปซีเรียสนะขอบคุณนะคะ
ตาหน้าอีกแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ยอม ไม่ยอมเลยจริงๆ
ต้องมีนวมอย่างเดียวลูกสาวต้องมีนวม
เขามืออาชีพอะทุกคนพี่นภาพรขอบคุณมากค่ะ หนูไม่ได้อยู่วงการพีเคมานานมากแล้วอนุเขามีประจำ
เนี่ยก็บอก โอ้ยมีนวมแล้วมีนวมแล้วโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เนี่ย เขาโยนนวมโยนอะไรอ่ะพี่นภาพร
ขอบคุณค่ะ
เขาทำยังไงคะโยนนวมเนี่ย
ขอผันชิ้นใหญ่นะลูกสาวกดที่นวมนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้โหเขามีหู
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แพ้ละ
ขอบคุณค่ะ
เขามีนวมอ่ะเราไม่มีนวมอ่ะเราไม่เป็นอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ดูสิเขามีนวม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยิงไปหมด
ขอบคุณค่ะ
15 วิค่ะ15 วิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่นภาพร15 วิค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ๊ยขอบพระคุณค่ะ
อีกแล้วเว้ย
อุ๊ยขอบพระคุณค่ะโอ้ยนิดนึง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อีกต่อวิอีกต่อวิอีกต่อวิ
โอ้ยไม่ทัน
ขอบคุณค่ะโอ้ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยคนนี้ส่งเยอะเลยเนี่ยส่งคนเนี้ยโอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ย โอ้ยเกือบแล้ว
โอ้ยส่งเยอะเลยอะส่งตาเยอะเลยอะขอบคุณค่ะ
ไป ไปค่ะไปอัญเชิญพระไตรปิฎก
โอ้ยเขาส่งไปเยอะเลยโอ้ยพอแล้วหยุดก่อนเนาะ
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วถ้ากลับ พอแล้วถ้ากลับ
ไม่เชิญต่อเชิญต่อเห็นไหม
บอกให้ไปอัญเชิญพระไตรปิฎก อุ้ยขอบคุณนะคะเมื่อกี้ใครส่งให้อันสุดท้ายขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะใครส่งให้อันสุดท้าย
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะไม่ติด ขอบคุณทุกคนนะคะ
พอแล้วถ้ากลับส่งอีก